โอเคครับผมคันนี้นะครับผมเป็น Ryuka Infinity ครับ250นะครับผมสีดำมาอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับปี19นะครับวิ่งมา 13,000 โลนะครับผม วิ่งมากลางๆนะครับคันนี้นะครับผม สีดำ250 cc ครับคันนี้ นะฮะนี่ฮะ นะครับผม โอเคครับดูสภาพนะครับคันนี้ นะครับวิ่งมากลางๆครับผมแล้วก็สภาพถือว่ายังสวยนะครับสภาพยังดีอยู่นะครับ นี่ฮะ รถ250 cc นะครับผมซึ่งคันนี้ผมก็จะมีเปลี่ยน นะครับพวกโซ่สเตอร์ไปให้เรียบร้อยนะครับเป็นของศูนย์ครับของแท้นะครับผมเดี๋ยวจะไล่ไปให้ดูนะครับ พวกตัวถังถือว่าสวยนะครับ สวยเลยนะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับ นี่ฮะ นะครับ จะถ่ายกันชัดๆนะครับผม ล้อหน้าบังโคลนนะครับผมโชว์ให้เป็นโชว์หัวกลับมานะครับผมสำหรับ ตัว Infinity 250 นะครับผมหรือว่า RK 250 นะครับคันนี้ นะฮะ เนี่ย เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับผมท่อเธอก็ถือว่ายังขาวนะครับ เครื่องก็ถือว่ายังใสอยู่นะครับผม นะฮะ ไล่ไปดูถังต่อครับ นี่ครับ ถือว่าสวยนะครับ นี้นะครับกระจกติดเป็นกระจกปลายแฮนด์มาให้นะครับ เนาะเบาะเบอร์เดิมๆนะครับ นี่ฮะสลัก Ryuka ไว้นะครับผมเดิมๆเลย นะครับของเจ้าเบาะคันนี้เนาะโอเคสิ่งที่ผมเปลี่ยนมาครับเป็นโซ่นะครับจากศูนย์แท้เลยนะครับผมแล้วก็สเตอร์นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาหมาดๆนะครับเนี่ย ของศูนย์นะครับของแท้นะครับ เปลี่ยนมาให้ใหม่เลยนะครับผม นะครับ ขี่กันใช้กันได้ยาวๆนะครับคันนี้ เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ก็ ถือว่าครบครันกันเลยทีเดียวนะครับกระจกมีหมดนะครับ แผ่นป้ายก็มีนะครับผมอยู่กับผมแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ติดเท่านั้นเอง เนาะคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โลครับ คันนี้นะครับไมล์แท้แน่นอนนะครับ จากที่นี่เนาะไมล์แท้แน่นอนนะครับผม ส่วนรอยใช้งานจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับรอยแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยที่ผมเห็นก็จะเป็นเนี่ย ตรง ครอบไฟนะครับเป็นรอย นะครับผมจะถ่ายให้เห็นให้หมดเลยนะครับพวกตำหนิเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับผมท่อ ก็ถือว่ายังสวยนะฮะ นะครับข้างบนถัง มีรอยนิดนึงนะบนถังตรงนี้ น้อยๆเห็นไหมเอ่ยเนี่ย แทบมองไม่เห็นนะในกล้องเนี่ยนิดเดียวนะครับนิดเดียวน้อยมาก นะครับผม 13,000 โล นะครับรอยแค่นี้ถือว่าน้อยมากๆครับเป็นรถ มีรอยใช้งานปกตินะครับรถมือสองเนาะ โอเคครับเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับผม นะฮะสตาร์ทก็ง่ายๆนะครับ ง่ายๆเครื่องลองขี่มาแล้วสมบูรณ์นะครับขี่ดีนะครับผม250 ซีซีนะครับอัตราเร่งดีเยี่ยมนะครับ บิดปูดบาร์นะครับค่อนข้างปูดบาร์นิดนึงนะครับเพราะซีซีเขาค่อนข้างเยอะนะครับผม ถ้าขี่เนี่ยมันจะเป็นนั่งขี่แบบสบายๆนะครับคันนี้นะฮะ เดิมๆนะครับเสียงจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับท่อเทอร์นะครับ ผมขายมาเยอะมากครับลองไปดูคันเก่าๆที่ผมรีวิวได้เลยครับเสียงจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะ รถเดิมๆนะครับผมจะเน้นขายรถเดิมๆนะครับ นะฮะดูไฟหน้าครับผมวงแหวน คันนี้ถือว่าวงแหวนติดครบนะครับผมวงแหวนตรงนี้นะฮะเป็น Daytime Running Light นะครับติดเต็มนะครับบางคันจะติดไม่เต็มคันนี้ถือว่าติดเต็มสวยนะครับสมบูรณ์นะครับ สูงต่ำติดหมดนะฮะเนี่ยนะครับผม ดูไฟท้ายครับ เต็มนะครับ คันนี้เนาะ เป็น Infinity 250 สีดำนะครับเป็นสียอดนิยมนะครับของ เจ้าตัวรุ่นนี้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้เนี่ยราคาถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับ 20,000 กว่าๆนะครับได้รถ 250 cc มานะครับผมถือว่าคุ้มเลยนะครับถือว่าถูกมากแล้วนะครับสำหรับ Infinity เจ้าตัวนี้เนาะเป็นสีดำด้วยนะครับไมล์แท้แน่นอนครับสภาพนี้นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ สำหรับคนที่หาอยู่เนาะ รถตรงนี้หรือว่ารถรุ่นนี้เลยนะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับผมยินดีนะครับมาดูที่ตัว ที่ร้านผมได้เลยนะยินดีต้อนรับเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องให้ฟังกัน นะฮะเดี๋ยวค่อนข้างดังผมจะไม่เบิ้ลแรงนะครับ นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแน่นๆเลยนะครับ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Ryuka Infinity 250 สีดำนะครับ ราคาถือว่ายั่วๆแล้วนะครับ วิ่งก็ไม่ได้เยอะนะครับผมเปลี่ยนโซ่สเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับของแท้จากศูนย์นะครับผม โอเคครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับปิดตรงนี้ได้เนาะนะครับผมเนี่ย โอเคครับ